สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ของท่านอาจารย์ Jingliu หนึ่งในตัวละครที่หลายคนน่าจะอวยแล้วก็รอ ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วตัวละครนี้จะเก่งไหมทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยววิดีโอนี้เรามาคุยกัน แต่ก่อนหน้านั้นก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยที่ผมเติมมาเป็นปี ไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund ร้านนี้เปิดมานานเครดิตดีมาก ถ้าใครอยากจะประหยัดเงินในการเติมเกม ก็แนะนำเติมผ่านร้านนี้ได้เลยครับ ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอน เรามาเริ่มจากความสามารถพื้นฐานของตัวละครนะครับ Jingliu จะมี สอง โหมดก็คือโหมดปิดตากับโหมดเปิดตา ในโหมดปิดตาหรือก็คือโหมดปกตินะ เวลาที่เราใช้ skill ไปจะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งตัว แล้วก็ทำให้ตัวของ Jingliu ได้รับชาร์จหนึ่งอัน ซึ่งชาร์จนี้เราสามารถเก็บได้สูงสุด สาม อัน แล้วเมื่อเราได้ชาร์จถึง สอง อันเมื่อไหร่ Jingliu ก็จะเข้าสู่โหมดเปิดตา ซึ่งโหมดนี้มันจะมีความสามารถหลายอย่างเลย หนึ่งก็คือในตอนที่เราเปลี่ยนโหมด Jingliu จะได้ทำการเร่ง turn ทันทีก็คือได้ turn ต่อเลยนั่นเอง สอง คือเขาจะได้ buff อัตราคีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ใช่คุณฟังไม่ผิดมันเยอะมาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง buff นี้ก็อยู่จนจบโหมดเลยนะครับ โหดมากๆ สาม คือทุกครั้งที่เขาทำการโจมตีศัตรู เขาจะทำการลดเลือดคนอื่นในทีม ซึ่งจะลดเท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตัวละครตัวนั้น เพื่อมา buff พลังโจมตีของตัวเอง แล้วค่อยโจมตีศัตรูนะ พูดง่ายๆว่าทุกครั้งที่โจมตีจะทำการลดเลือดเพื่อนมาเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองนั่นเอง สี่ คือในโหมดนี้ไม้ตายของเขาจะมี damage แรงขึ้น แล้วก็ ห้า คือ skill ของเขา damage แรงขึ้นเช่นกัน แล้วก็เปลี่ยนจากการโจมตีศัตรูตัวเดียว เป็นโจมตี สาม ตัว และการใช้ skill ในโหมดนี้จะไม่ใช้แต้ม skill แต่จะเป็นการใช้ชาร์จแทน ตรงนี้ฟังแล้วมันอาจจะมีรายละเอียดเยอะ แต่เดี๋ยวเอาไว้ผมจะสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ มาที่ไม้ตายคือจะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูสามตัว ตัวกลางโดนแรง ตัวซ้ายขวาโดนเบา แล้วก็จะทำการเพิ่มชาร์จให้ Jingliu หนึ่งอัน ส่วนเทคนิคจะเป็นการสร้าง field ขึ้นมา ซึ่งศัตรูที่อยู่ใน field ก็จะถูกแช่แข็ง แล้วเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ Jingliu จะฟื้นพลังงานไม้ตาย สิบห้า หน่วย พร้อมกับได้ชาร์จ หนึ่ง อันทันที และศัตรูก็จะมีโอกาสที่จะติดแช่แข็งเป็นเวลา หนึ่ง turn ด้วย คราวนี้เรามาดูไอเดียการเล่น Jingliu นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันง่ายมากๆเลย เราดูแค่ สาม แถวนี้ก่อนนะครับ ก็คือใน สอง turn แรก เราจะใช้ skill เพื่อทำการเพิ่มชาร์จ แล้วพอชาร์จถึง สอง เราก็จะเข้าโหมดเปิดตาพร้อมกับได้รับการเร่ง turn ซึ่งพอเราเข้าโหมดนี้ damage ที่เราทำได้มันจะแรงขึ้นมากๆ เราก็ทำการใช้ไม้ตายนะครับ ซึ่งมันก็จะแรงแล้วก็เพิ่มชาร์จเป็น สาม อัน จากนั้นเราก็ใช้ skill ต่อเรื่อยๆ ซึ่งมันก็จะไม่ใช้แต้ม skill แต่มันจะลดชาร์จแทน มันก็จะลดชาร์จจนเหลือศูนย์ แล้วเราก็จะออกจากโหมดเปิดตา แล้วก็วนกลับไปเริ่มใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นไอเดียการเล่นก็คือ เราใช้ skill สองครั้งเข้าโหมดเปิดตา เราใช้ไม้ตายเพื่อเพิ่มชาร์จ แล้วก็ใช้ skill ต่อจนชาร์จมันหมด แล้วก็วนแบบนี้เรื่อยๆ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยสำหรับการเล่นตัวของ Jingliu นะ คราวนี้มาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับตัวแต้ม skill เราก็จะใช้แค่ สอง แต้มต่อรอบ combo เท่านั้น เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้ประมาณ ศูนย์จุดห้า แต้มต่อ turn ก็คือประหยัดกว่าตัว damage ทั่วไป ส่วนเรื่องของพลังงานไม้ตายเขาก็วนได้สบายๆ ก็คือว่าพอเราใช้ไม้ตาย เราจะได้พลังงานฟื้นกลับมา ห้า หน่วย แล้วการใช้ skill ในโหมดเปิดตา เราจะได้พลังงานฟื้นมา สามสิบ นะครับ สาม ครั้งก็กลายเป็น เก้าสิบห้า ส่วน skill ในโหมดธรรมดา เราจะได้พลังงาน ยี่สิบ ใช้ไป สอง ครั้งเพิ่มอีก สี่สิบ ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งตัวไม้ตายของ Jingliu จะใช้พลังงาน หนึ่งร้อยสี่สิบ เราขาดแค่ ห้า หน่วย แต่ว่าถ้าในระหว่าง สี่ turn นี้เราโดนศัตรูโจมตีหรือฆ่าศัตรูได้ พลังงานมันก็จะพอทันที ซึ่งโอกาสที่มันจะเกิด สอง อย่างที่ว่ามันก็ค่อนข้างจะสูงมาก เพราะเรามีเวลาตั้ง สี่ turn นะครับ เพราะฉะนั้นในการเล่นจริง Jingliu สามารถวน combo แบบนี้ได้สบายๆ ไม่จำเป็นต้องหาการฟื้นพลังงานจากแหล่งอื่นเลย มาสรุปข้อดีข้อเสียกันนะครับ Jingliu ก็เป็นตัวละครที่มีครบทั้ง damage เดี่ยว แล้วก็ damage หมู่เลย แล้วก็ใช้แต้ม skill น้อยกว่าตัว damage ทั่วไป แถมมี buff อัตราคิให้ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะฮะ แล้วก็มี buff พลังโจมตี ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ buff เยอะมากๆด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมให้เป็นข้อมูลเสริมก็คือว่า ถ้าคุณอยากให้ Jingliu เขา buff พลังโจมตีได้เต็มที่ คนอื่นในทีมควรจะมี เอช พี รวมกันได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย หน่วยนะครับ ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะ แต่คือให้เป็นไอเดียสำหรับคนที่อยากจะให้มันถึง maximum นะครับ ส่วนข้อเสียก็คือเขาต้องลดเลือดคนในทีมเพื่อมาเพิ่มพลังโจมตีของตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วด้วยความที่เขาใช้แต้ม skill น้อย แต้ม skill ที่มันเหลือเราก็สามารถเอามาใช้เพื่อ heal เพื่อนได้ แล้ว damage ของเขาในตอนโหมดปิดตามันจะเบามากๆ ทำให้เขามีช่วงที่ damage เบาสลับกับแรง ซึ่งมันอาจจะมีเคสเช่นบอสทำการเรียกลูกน้องมา แล้วเราอยากจะเคลียร์ลูกน้องให้เร็วที่สุด แต่ว่ามันเข้าช่วงที่ damage เราเบาพอดี มันก็อาจจะทำให้เล่นลำบากได้ แต่โดยรวมแล้ว Jingliu ก็ไม่ได้เป็นตัวที่มีข้อเสียใหญ่อะไรมาก คราวนี้มาถึงคำถามสำคัญก็คือแล้ว damage Jingliu แรงไหม ก็สำหรับตารางนี้ผมขอบอกก่อนว่าไม่ได้รวม buff จากตัวละครอื่นนะครับ เป็น damage แบบตัวละครตัวเดียว ซึ่งเวลาเราเล่นเป็นทีมจริงๆ damage มันก็อาจจะเปลี่ยนจากตรงนี้ได้ แล้วก็ผมก็อาจจะคำนวณผิดก็ได้นะครับ คืออันที่จริงแล้วเนี่ยผมคุยในไลฟ์ไปก่อนหน้านี้ว่า ถ้ามันมีตัวละครที่แรงพอๆกับต้านเหิงมา แต่ใช้แต้ม skill น้อยกว่า มันคงได้มีดราม่าแน่ แล้ว <laughs> พอคำนวณมานะฮะ damage Jingliu ถ้าเป็นเป้าเดี่ยวนะครับ เบากว่าต้านเหิงประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เยอะมาก แล้ว damage ในเคสมอนสามตัวคือเรียกว่าเท่ากันเลย แต่ใช้แต้ม skill น้อยกว่าประมาณ หนึ่งในสี่ เกือบ หนึ่งในห้า ได้ ซึ่งผมก็บอกตรงนี้เลยนะ ผมอาจจะคำนวณผิดก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อ รอตัวมาเราค่อย test กัน อันนี้ให้ดูเป็นไอเดียนะครับ แต่ว่าถ้าผมไม่ได้คำนวณอะไรผิดไปเยอะจริงๆ Jingliu ก็น่าจะเป็น top tier ตัว damage แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ย้ำอีกทีนึง รอตัวมาก่อนแล้วค่อยมา test มาพิสูจน์นะ เรื่องต่อมาก็คือ Light Cone ที่น่าใช้นะครับ จริงๆก็มีเด่นๆอยู่แค่สองอัน อันแรกแน่นอนว่าเป็นประจำตัวซึ่ง art สวยมากๆนะครับ ท่านอาจารย์เขาสวย <laughs> อวยไม่รู้จะอวยยังไงแล้วนะฮะ ก็นอกจาก art สวยแล้วความสามารถก็คือจะเพิ่มความแรงคีให้คนใส่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ตรงตัว แล้วก็เมื่อเพื่อนร่วมทีมถูกโจมตีหรือเสียเลือด คนใส่จะได้ buff หนึ่ง stack ซึ่ง buff นี้สามารถเก็บได้สูงสุด สาม stack นะ แล้ว buff แต่ละ stack จะทำให้คนใส่ทำ damage ในการโจมตีครั้งต่อไปแรงขึ้น และเมื่อเก็บ buff ได้ถึง สาม stack ตัวการโจมตีครั้งต่อไปก็จะไม่สนพลังป้องกันของศัตรู สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ซึ่งตัว buff นี้มันก็จะหายไปทันทีเมื่อคนใส่โจมตีนะ พูดง่ายๆว่าถ้าจะใช้ตัว Light Cone ในนี้ให้คุ้ม เราต้องทำให้เพื่อนร่วมทีมเสียเลือดได้เรื่อยๆ ซึ่งมันก็ perfect กับตัว Jingliu ที่เวลาเขาโจมตีเขาก็จะลดเลือดเพื่อนร่วมทีมอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็หนีไม่พ้นของร้านเฮอร์ต้านะครับ ก็คือเมื่อคนใส่โจมตีจะทำให้ได้พลังโจมตีเพิ่มซ้อนได้สี่ครั้งก็เพิ่มเยอะมาก แล้วถ้าคนใส่ทำลายจุดอ่อนหรือก็คือเบรกศัตรูได้ ก็จะสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้น ซึ่งตัวของ Jingliu ผมมองว่าเขาก็ใช้เบรกได้ดี การเก็บ buff มันไม่น่าจะยากมาก ยกเว้นว่าไปเจอมอนที่ไม่แพ้น้ำแข็ง แล้วเราให้เขาเบรกไม่ได้นะครับ มาดูตาราง damage กัน ผมก็สรุป tier ให้แล้วด้านขวานะครับ ส่วนรายละเอียดตัวเลขด้านซ้ายก็คือตัวประจำตัวที่ซ้อนหนึ่ง damage เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ของร้านเฮอร์ต้าที่ซ้อนห้าถ้าเราเก็บ buff ได้ damage มันก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเก็บ buff ไม่ได้ก็ แปดสิบสาม เพราะฉะนั้น damage โดยเฉลี่ยมันก็จะอยู่สักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ส่วน Light Cone อันอื่นๆ จริงๆแล้วถ้าเราเก็บ buff ได้ damage มันก็แรง แต่เงื่อนไขมันยากมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเลือดต้องต่ำกว่าศัตรู ต้องเสียเลือด ต้องโดนโจมตี เงื่อนไขมันวุ่นวายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำจริงๆก็แค่สองอันข้างบนนะ ต่อที่ Relic นะครับ สำหรับเซตสี่ชิ้นก็จะมี สาม ทางเลือกคือสีน้ำแข็ง หรือเป็น สอง น้ำแข็งบวก Musketeer ที่ให้โจมตี หรือเป็น สอง น้ำแข็งบวก Messenger ที่ให้ความเร็วก็ได้ ซึ่งทั้ง สาม แบบนี้ damage โดยรวมแล้วมันใกล้เคียงกันมากๆ เพราะฉะนั้นคุณเลือกอันที่มีออฟรองสวยๆได้เลยนะครับ แทบไม่ต่างกันเลย ส่วน สอง ชิ้นก็จะมีเป็นเซต arena ของโลก เจ็ด ที่ damage แรงสุด ส่วนของโลก สาม กับโลก หก damage ก็จะน้อยลงมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันที่จริงแล้วผมมองว่าถ้าคุณฟาร์มเอาไว้แล้วมีออฟสวยๆ ก็สามารถใช้ได้ยาวๆครับ ในส่วนของออฟหลักเสื้อก็แนะนำเป็นความแรงคิ เพราะว่า Jingliu เขามี buff อัตราคิกับพลังโจมตีในตัวเองเยอะมากอยู่แล้ว ส่วนรองเท้าก็แนะนำเป็นความเร็ว ยกเว้นว่าคุณไปเล่นกับโบเนียสาย speed หนึ่งร้อยห้าสิบ up แบบนั้นจะใช้เป็นโจมตีก็ได้ แล้วก็ลูกแก้วใช้เป็นโบนัสน้ำแข็ง ส่วนตัวสร้อยก็ใช้เป็นพลังโจมตี เพราะว่า Jingliu เขาวนพลังงานได้ในตัวเองอยู่แล้ว ออฟรองก็แนะนำเป็นอัตราคีกับ damage คีแล้วตามด้วยเป็น speed กับโจมตีนะครับ ในส่วนตัว combo ตัวแรกก็จะเป็นเบสเลย เพราะว่าเบสเขาจะเน้น เอช พี เป็นหลัก ก็ทำให้ตัว Jingliu สามารถ buff พลังโจมตีได้เยอะ แล้วเวลาที่ Jingliu เขาทำการดูดเลือด มันก็จะมาเพิ่มตัวชาร์จของพรสวรรค์ของตัวเบสที่เป็นการเคาน์เตอร์ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น สอง ตัวนี้จะเสริม damage ให้กันและกันเป็น combo ที่ดีมากๆ ตัวที่ สอง คือคิดไม่ออกบอกเปล่านะครับ ก็คือเขาสามารถสร้างแต้ม skill ให้ทีมได้เรื่อยๆ แล้วก็ใช้ไม้ตายเพื่อลดป้องกันศัตรูเป็นหมู่ได้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีดาวสี่ เราก็สามารถให้เขากด skill เพื่อลดต้านทานน้ำแข็งของศัตรูได้ด้วยนะครับ แต่ถามว่าจำเป็นต้องมีไหมก็ไม่จำเป็น เพราะว่าเปล่าเนี่ยเขาเก่งมากๆตั้งแต่ที่ดาวศูนย์แล้ว สามก็คือซินเวอร์วูฟก็สามารถเอามาลดต้านทานลดป้องกัน แล้วก็เพิ่มจุดอ่อนน้ำแข็งได้ ก็จะใช้ได้ดีเวลาเจอบอสที่ไม่แพ้น้ำแข็งนะครับ มาที่ตัว buff กันบ้าง แน่นอนว่าต้องมีตัวของโบเนีย ก็เป็นตัวที่สามารถ buff damage ได้มหาศาลในช่วงสั้นๆ ซึ่งมันก็เหมาะกับ Jingliu นะ แล้วก็มีเรื่องการเร่ง turn ต่างๆ แต่ที่ต้องระวังนิดนึงก็คือว่าเวลาที่ Jingliu เขาเปลี่ยนโหมดแล้วมีการเร่ง turn นะครับ มันจะไปลดระยะเวลา buff ลงหนึ่ง turn เพราะฉะนั้นก่อนที่จะใช้ buff อะไรต่างๆ ก็ควรรอให้ Jingliu เขาเปลี่ยนโหมดก่อนนะครับ ตัวที่ดีรองลงมาก็แทงหยุนนั่นเอง ก็ buff โจมตี buff โบนัสความเสียหาย ฟื้นพลังงานไม้ตายได้ ซึ่งถ้าเล่นดีๆ Jingliu เขาก็สามารถกดไม้ตายสองครั้งต่อการเปลี่ยนโหมดหนึ่งรอบได้ ก็เป็นทางเลือกที่โอเคสำหรับคนที่ไม่มีโบเนียนะ มาที่ตัว heal ก็แน่นอนว่าต้องมีหลัวชา ตัวที่ heal แรงในระดับที่ว่า Jingliu จะลดเลือดเพื่อนหรือไม่ก็เราไม่ซีเรียสนะครับ เขา heal แรงมากๆอยู่แล้ว แล้วก็มีเรื่องล้าง buff ล้าง debuff อะไรต่างๆ ประโยชน์ในตัวก็เยอะ อันนี้มันตัวเทพอยู่แล้วแหละนะ แน่นอนว่าผู้ส่วนก็ใช้ได้นะครับ เขาก็เป็นตัวที่เน้น เอช พี เป็นหลัก แล้วก็มีเรื่อง buff เอช พี กับอัตราคีให้คนในทีม เพราะฉะนั้น damage ของคนในทีมก็จะแรงมากๆ แต่ว่าตัวของผู้ส่วนเขาก็ไม่ได้ heal แรง เพราะฉะนั้นถ้า fight มันใช้เวลานานก็อาจจะมีคนตายได้ เพราะฉะนั้นผู้ส่วนจะเหมาะในเคสที่คุณมั่นใจว่าทีมคุณแรง แล้วก็สามารถจบ fight ได้ไวนะ ตัวสุดท้ายก็คือน้องลิงซึ่งมี เอช พี เยอะ แล้วก็สามารถ buff เอช พี สูงสุดให้คนในทีมได้ และตัวน้องก็ใช้ heal ได้โอเค ทั้ง heal เดี่ยว heal หมู่ รวมถึงใช้ล้าง debuff ได้ดีด้วย ก็เป็น choice ที่ดีที่สุดสำหรับตัวสี่ดาว โดยสรุปแล้ว Jingliu ก็เป็นตัวละครที่สวยมากๆนะครับ แค่นี้แหละเหตุผลในการเปิดนะฮะจบแล้วนะครับล้อเล่นก็สวยมากแล้วก็คิดว่าน่าจะแรงด้วย ซึ่งสำหรับใครที่ไม่ได้อวยก็เดี๋ยวรอ test ก่อนละกันว่ามันแรงอย่างที่คาดไว้หรือเปล่า ใครที่อวยก็ไม่ต้องรอหรอกครับ เปิดได้เลยตัวมันน่าจะเก่งอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็จบเนื้อหาเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ